เนี่ยร้านมอเตอร์ไซค์มา
แล้วก็เดี๋ยวปรากฏที่นี่ใช่ไหม
มันคงจะซึมอ่ะ
ปรากฏที่เนี่ยนะ
ปรากฏที่นี่ใช่ไหม
เข้าไปเลยเดี๋ยวไป
โพธิ์ทองครับ ที่ถ้ำเพชรโพธิ์ทองคลองหาด จังหวัด sakaeo เส้นๆเหมือนกับรากต้นโพครับ
หาทองก่อนเด้อ
เมื่อกี้เพชรฮะ
เนี่ยเพชร
เฮ้ยเพชรไหน
เนี่ย
นี่จริงด้วยเพชรนี่เพชร ครบแล้วครับเพชรโพธิ์ทองนี่เพชร
ใช่เว้ย แม่งน่าจะเป็นอะไรที่อย่าง
ไม่ต้องไปยิบยับยิบยับ
อีเกียอีเกีย
อีเกียนี่หว่า
อีเกียเพียบเลย อีเกียกูว่าแล้วยุบคืออะไรแล้วก็รูปดูใช้
อีเกีย เฮ้ย
ที่คลองระบบ ไม่รู้นะไม่เคยไปแต่พี่ขึ้นไปเนี่ยเส้นมันได้แล้ว มันจะมีทางเดียวแบบนี้แล้วมันมีสิบล้อซิ่งไง
พี่ชัยวัฒน์ฝ่ายสถานที่ ผมเสน่ห์
วัดไม่บอกเดี๋ยวเข้ามาเลย สำนักสงฆ์ถ้ำเขาเรื่อง สวัสดีครับ ปั่นไปทั่วทีปคลิปนี้ เราปั่นไปชมถ้ำเพชรโพธิ์ทอง ที่ตำบลคลองหาดอำเภอคลองหาดจังหวัด sakaeo โดยปั่นกันในช่วงวันที่ 12 ถึง 15 กุมภาพันธ์ 2565 ปั่นจาก ปราจีนบุรี และไปเที่ยวชมในเขตจังหวัด sakaeo ครับ เราแวะชมกันหลายที่ครับ โดยเริ่มจาก วังพญานาคสี่ตระกูล สกายวอล์กวัดเขาสิงโต วัดแม่ยาซอม ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง อ่างเก็บน้ำคลองพระสะทึง อ่างเก็บน้ำคลองศรียับ และ วนกลับปราจีนบุรีครับ ในตอนนี้จะพาท่านไปชม ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง ซึ่งอยู่ที่ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด จังหวัด sakaeo ไปชมกันเลยครับ วันแรกเราปั่นมาพักที่วัดเขาสิงโตเพื่อขึ้นชมสกายวอล์ก วันที่สอง เราปั่น มาพักที่วัด ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง โดยพักที่หน้าถ้ำเพชรโพธิ์ทองเพื่อเข้าชมถ้ำในวันรุ่งขึ้น ครับ ฝนตกทั้ง2วันครับ ทางเฉอะแฉะเปียกกันมาลอกมาแลกครับ ถ้ำเพชรโพธิ์ทองเป็นถ้ำขนาดกลาง อยู่ในภูเขาที่ทอดยาวขนานไปกับพื้นดิน ที่ปากถ้ำมีลมพัดผ่านช่องเขาไปถ่ายเทในถ้ำตลอดเวลา ทำให้เย็นสบายตลอดทั้งปี ถ้ำเพชรโพธิ์ทองเป็นถ้ำธรรมชาติที่มีความวิจิตรสวยงาม ทั้งหินงอกหินย้อย และปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ
ไอ้นี่เขาทำรูดออกมาเหมือนใบโพธิ์เนี่ยตรงรัก อย่างเงี้ยไอ้เนี่ยเขาจะรูดเหมือนใบโพธิ์
เฮ้ย
ดี เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเหมือนใบโพธิ์ ลองส่องกล้องขึ้นไปเนี่ย เห็นไหมไอ้นี่เป็นแกนใบโพธิ์เห็นไหม
เนี่ย
เนี่ยอันนี้ซ้ายๆกับขวามันเป็นแกนใบโพธิ์เนี่ยตรงนี้ใบโพธิ์คือตรงนี้
เอ อใช่ใช่นี่ใบโพคือตรงนี้ เออ เนี่ยใบโพ
ตรงนี้เห็นไหมมันจะเป็นแกนเหมือนใบโพธิ์เห็นไหม
ครับเนี่ย
เขาทำแกนนั่นเลย
นี่คือตรงนี้ใบโพใบโพใบโพใช่ใช่คือใบโพ
ใช่ตรงนี้ใบโพธิ์ เขียวใช่ไหมขาวออกเขียวใช่ไหม
เนี่ยใบโพ
เพชรโพคือตรงนี้หาทองก่อนเด้อ
เมื่อกี้เพชรฮะ
เพชรอันนี้โพ
เออทองเออแต่เพชรยังเมื่อกี้ทอง
แต่หาทองไม่เจอตอนนี้
จุดเมื่อกี้ทอง จุดผมถ่ายรูปเมื่อกี้มันทอง
ไม่รู้ทองตรงไหน
แต่เพชรไม่รู้ตรงไหน
หาเพชรไม่เจอข้างล่างมันไม่น่าจะมีไฟลงไปเว้ย
ภายในถ้ำเพชรโพธิ์ทองครับ
นะ
เปิดพี่เดี๋ยวเปิดไฟใส่ผมว่ามันต้องเดินได้
ห้องเขียวมรกต
นี่มีทางลง มันจะเข้าอะไรลงมาลงได้
เกิดเป็นสีเขียวสีทองแบบธรรมชาตินี่แหนะเนี่ยเป็นสีทองเลยอ่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟ
เนี่ยสะท้อนเหรอเนี่ย เนี่ย สะท้อนเป็นสีทองเลยนะ สงสัยจะมาจากไอ้เรื่องพวกนี้แล้วมั้งที่เขาเรียกเป็นโพธิ์ทองเหลือแต่เพชร เหลือแต่เพชรคือตรงไหน สวยงามครับธรรมชาติ
ธรรมชาติสร้างสรรค์
โอ้สวยนะเนี่ย การเดินทางจากอำเภอคลองหาด ใช้ทางหลวงหมายเลข 3395 ไปทางจังหวัดจันทบุรี ประมาณ 4.5 กิโลเมตร ก่อนถึงวัดเขาเลื่อม แยกทางซ้ายให้เลี้ยวเข้าไปอีก 3 กิโลเมตร ก็จะถึงทางเข้า ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง
เออใช่ว่ะ
โพธิ์ทองครับ ที่ถ้ำเพชรโพธิ์ทองคลองหาด จังหวัด sakaeo
สุดยอด
เส้นๆเหมือนกับรากต้นโพครับ จินตนาการ เหมือนรากต้นโพ
สวยสวยคุ้มคุ้ม
รากโพรากไทรอันนี้ก็เป็น ใบโพ ทอง ปรากฏการณ์ตามธรรมชาติ ที่เกิดเป็นรูปใบโพสีทอง จากสีสนิมของน้ำ ที่ซึมผ่านผนังถ้ำ และภายในถ้ำยังมีหินงอกหินย้อย คล้ายเพชรประดับมุกอีกด้วย
ถ้าใช่ต้องดีนะ
วัดลองส่องตรงนี้ที่มันคืออะไรตรงเนี้ยมืดมืดตรงเนี้ย
นี่แหละพี่พยายามอยู่
ไปถึงใช่ไหม
ไม่ถึงได้แค่นี้อันนี้คือเร่งไฟหมดละ
เออเฮ้ย เออเนี่ยตรงนี้แม่งน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง
ไม่ต้องไปยิบยับยิบยับนะ
ถ้ายิบยับ
อู้อีเกียอีเกียอีเกีย
อีเกียนี่หว่า
โอ้ย
อีเกียเพียบเลย อีเกียกูว่าแล้วยุบยุบยุบคืออะไร
อีเกีย
กำลังเนี่ยนะ
อ้อเหรอ
เอออีเกียนั่นแหละข้างบนอ่ะทั้งนั้นเลยเป็นแสนเลย
<laughs> น่าจะใช่
ใช่ใช่ใช่ผมซูมซูมแล้วเมื่อกี้นี้
อ้าวเหรอ
เออ
อีเกียเนี่ย
ซูมเข้าไปดูอีเกีย ซูมกล้องเข้าไปสิ เป็นแสนเลย
ยิ่งมุมนู้นอ่ะ
ดำๆพืชๆเนี่ยนะ
เออ อีเกียเลย อีเกียเลยน่ะ ยุบยุบเลยฮะ
อ่ะ
ที่
อ่า
โพธิ์ทองครับ ที่ถ้ำเพชรโพธิ์ทองคลองหาด จังหวัด sakaeo วันที่
ผมเสียดายความสวยงามอ่ะ
14 กุมภาพันธ์ 2565 ครับ
โอ้โห
โพธิ์ทอง
ลมเลย อืม
แม่งเสียดายความสวยงาม
ธรรมชาติสร้างสรรค์ครับ
ผมว่าสวยนะแล้วเดินไม่เหนื่อยด้วย
เกิดจากหยดน้ำใช่ไหมพี่เนี่ย
อืม
น่าจะ
หยดน้ำแล้วทำให้ด่างนะ
อืม
ใช่แล้วมันด่างด่าง
ด่างเป็นรอย
ด่างสวยด้วยนี่
เนี่ยมีหินงอกหินย้อยด้วย มีเสียงอีเกียด้วย
เนี่ยธรรมชาติสร้างสรรค์เลย ธรรมชาติสร้างสรรค์แค่สวยว่ะ
ไม่ต้องไปแต้มนะไม่ต้องไปแต่งอะไร
วาดรูปให้เรียบร้อย
คือไม่ต้องไปแต่งอะไร
ข้างบนข้างบน
อ่า
ทองครับ โพธิ์ทองของจริงครับนี่โพธิ์ทองใบโพธิ์ทอง ที่ถ้ำเพชรโพธิ์ทอง
โอ้ยลงทุนขนาดนี้แล้ว
คลองหาดจังหวัด sakaeo ครับ
หินย้อยหินย้อยฝั่งนี้
โพธิ์ทอง
เฮ้ยมันจะเข้าไป จะเสี่ยงไหมเนี่ย
ขี้เกียจมุดเนี่ยพี่เอาตรง
มันจะเสี่ยงเกินไปไหมเนี่ย แต่ก็น่าเข้าไปดูนะ
ใช่ไหมเดี๋ยวน้องเข้าไปให้
มันเข้าไปสำรวจก่อนแล้วกัน
จะได้แบบว่าที่เหลือไม่ถ้าบอกว่าไม่ต้องมาก็คือไม่ต้องตามจะได้กลับพี่เนี่ยเพชร
เฮ้ยเพชรไหน
นี่
นี่จริงด้วยเพชรนี่เพชร พบแล้วครับเพชรโพธิ์ทองนี่เพชร
เออใช่เว้ย
โอ้โห
พอมึงส่อง พอมึงส่อง
ระยิบ
ของ
ไฟแล้ว
ระยับเลย
จริงเลยนี่เพชร
นี่ นู่นหินงอกหินย้อยอยู่ตรงนู้น
เพชร หินงอกหินย้อย
หินเคาะล้วนๆเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้ต้องถ่ายสโลว์ด้วยเดี๋ยวส่องไฟนิดนึง
เตรียมจับโฟกัสตามนะ
โอเค
โอเคหนึ่งสองสามย้ายละ ปืด
ครับวันนี้เพชรครับ
นี่
ถ้าสโลว์เนี่ยมันจะเห็นประพริบประแพบใช่ไหม
ใช่
ว่าตรงนี้เพชร
โอ้โหนี่เป็นสายเลยข้างบนเนี่ย ข้างบนนี่ไหลมาเป็นสายเลย
นี่เขาบอกให้เข้ามาทางนี้
อย่างนี้เลย
ภายในธรรมชาติเนี่ยแม่งโอ้มีเวียนด้วย
เนี่ย ห้องจงกรม
รับลมอ๋อ รับลม
กดครับ ธรรมชาติมาก อันนี้คือห้องเขียวมรกตครับตรงนี้
เขียวมรกต
วันนี้เราได้นำเที่ยว
ผมว่าปีกมันใหญ่กว่าเทียนของเรา
ไม่จะขึ้นไปโรยตัว
บริเวณปากถ้ำ
เข้ามาทำไม
ความสุขของเราไม่เหมือนกัน
ไปไหนอะไรหนีไปไหนแล้วไม่รู้แม่
ครับตอนนี้เราออกมาจากถ้ำแล้วครับ
ครับเป็นไงบ้างพี่
ออกมาแล้วครับก็สวยงามมากเป็นของธรรมชาติ
มีอะไรบ้างอ่ะ
ครับ ก็มี
ที่เข้าไปชม
โอเพชรห้องมรกต แล้วก็
เพชร
ค้างคาวข้างบนเยอะเลยครับข้างบนเยอะเลยค้างคาว
ผมว่าหินย้อยด้วย
แต่ที่สีทองหินย้อยด้วย
เพชรทอง
เพ
เพชร
ชรหลายกะรัตไหม
หลายกะลัดครับหลายกะลัด
แสน
ครับแล้วเอาเพชรผมไปอีกกะลัดหนึ่งครับ
30 กะรัต
ก็สวยงามมากครับคุ้มครับวันนี้
ขอบคุณครับ
ป่ายางแต่เช้าเลย
<laughs> เอาละกลับแล้วครับ
ครับ
ไม่ดีจริงๆเลย ไม่ดู
รถเป็นเย็นด้วยนะ
เข้าห้องน้ำแล้วมั้ง
เฮ้ยหรือว่านางไม้จริง
แล้วร้อนแกหนีไปเข้าห้องน้ำ
หรือไม่มันก็อยู่ข้างบนแล้วไม่เจอเรา มันมีอะไรบังตาป่ะ
รถหาย
รถหายใช่ไหม
เข้าห้องน้ำ
โอ้จะลงไปข้างล่างแล้วนะ
ตัวหนีเข้าห้องน้ำแล้ว
ครับ
ครับ
จบทริปครับ
ก็เราก็
จบแล้วเหรอไปกลับ
เดี๋ยวผมสำรวจยางก่อนนะครับ
เยี่ยม
<laughs> เอารถยางก่อนเอามื้อเช้ายางรั่วครับเสือหนุ่ย
จบเฉพาะช่วงนี้นะไม่ใช่จบทริปใหญ่นะ
เสือหนุ่ยทริปนี้ยางสอง รั่วสองล้อเลย
รถยางก่อนเรียบร้อยครับเรียบร้อยโอเคโอเคครับ
ยางยังอยู่เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยโอเค
อยู่รั่ว
เรียบร้อย
โอเค
ยังไม่ทันจบทริปเลยมาได้แค่2 วันคิดถึงทริปหน้าแล้ว
<laughs> อาทิตย์หน้าสระบุรี